สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตา ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมษหรือเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน และเดี๋ยวเราจะสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไว้ดวงชะตาของใครนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดต้องการทำนายแบบส่วนตัว เฉพาะเจาะจงก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาในไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือหน้าไพ่นะคะ ท่านที่ปรารถนาในเรื่องการเรียนทำนายดวงชะตากับอาจารย์นะคะ ตอนนี้อาจารย์มีหลักสูตรค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ที่คุณสามารถเรียนรู้ได้เองนะคะ ที่บ้านโดยที่อาสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพนะคะ ได้ในอนาคต หรือสามารถดูทำนายส่วนตัวของตัวเองได้นะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาในไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่นะคะ และนี่คือหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบกันก่อนค่ะ ผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะ ลักษณะนิสัยของคุณโดยทั่วไปค่ะ คุณนะคะเป็นคนธาตุไฟ ไฟนะคะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งเรื่องของการเจรจาการใช้คำพูด คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำแต่บางครั้งค่ะ ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่เพราะเชื่อมั่นในตนเองและนี่คือลักษณะเด่นๆนะคะ ที่เป็นตัวตนหรือเป็นเป็นลักษณะของตัวตนบุคลิกของคุณนะคะ ชาวราศีเมษและในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ตัวตนของคุณค่ะ จากไพ่ใบแรกนะคะคุณได้ไพ่ นี่นะคะ ควีนค่ะ ราชินีเหรียญ นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์หรือสิ่งต่างๆรอบตัวคุณในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก หรือทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวคุณ จะมีความเกี่ยวข้องกับลักษณะของผู้หญิงนะคะ คือมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องมาคอย support มาคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานการเงิน มาคอยแนะนำหรือเป็นคู่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่จะได้รับความช่วยเหลือจากลักษณะของผู้หญิง ลักษณะที่แบบเป็นคนเก่งมีวิสัยทัศน์ มีความคิดความอ่านกล้าคิดกล้าตัดสินใจ นั่นคือเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นในตัวตนของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ต่อไปนะคะเราดูเรื่องของการงานค่ะ การงานนะคะจากไพ่ค่ะชาวราศีเมษคุณได้ไพ่นะคะตำแหน่งการงานค่ะ เป็นอัศวินดาบค่ะ นั่นหมายถึงว่า ในช่วงนี้ค่ะ คุณจะได้ใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถ ใช้สติปัญญาของคุณอย่างเต็มกำลัง ลงมือทำด้วยความความมุ่งมั่น กล้าคิดกล้าลงมือทำโดยที่คุณไม่เกรงกลัวหรือหวั่นเกรงสิ่งใดๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ชาวราศีเมษตอนนี้ก็กล้าที่จะลงมือทำอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการดึงศักยภาพของตนเองออกมาใช้อย่างเต็มกำลังนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ คุณจะก้าวข้ามช่วงเวลาที่เป็นอุปสรรคไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองค่ะไพ่เดอะซันขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของความสมหวังในเรื่องของการงานเป็นหลัก จะมีช่องทางโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น สังเกตได้ดีนะคะว่าช่องทางเหล่านั้นคือเรื่องของอะไร โดยเฉพาะหากเกี่ยวข้องกับ Devil Devil คืออะไรคะ สนองความต้องการให้กับผู้คน สังเกตดูค่ะว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะคะทำให้ผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด ลูกน้องบริวาร หรือคนที่เรารู้จักมีความสุขหรือไม่ เติมเต็มให้เขาหรือไม่ ทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาปรารถนาหรือไม่ คุณอาจจะเป็นฝ่าย support ฝ่ายช่วยเหลือ ฝ่ายสนับสนุนที่ไม่ออกหน้าก็ได้ หรือจะเป็นหน่วยที่แบบว่า คอยคอยแนะนำหรือว่าบอกเขาว่าควรทำอย่างไรก็ได้นะคะ พูดง่ายๆว่างานที่เกี่ยวข้อง บางท่านค่ะ ไม่เป็นเวลานะคะไม่เป็นเวลาเป็นช่วงเป็นกะ หรือมันทำอะไรไม่ค่อยชัดเจนคือไม่ต้องออกหน้าแต่อยู่เบื้องหลังฝ่ายสนับสนุนฝ่ายหาข้อมูลแบบนี้ก็ได้นะลองสังเกตดูนะคะ โดยเฉพาะค่ะ งานนี้ค่ะ จะทำให้คุณเจอ คู่หูที่ดีค่ะ เจอผู้ร่วมงานที่ดีช่วยเหลือคุณ หรืออาจจะได้เจอเนื้อคู่ในเรื่องของการงานเกิดขึ้นก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอใครบางคนที่เข้ามาสนับสนุนคุณในเรื่องของการงาน มอบโอกาส มอบความหวัง มอบการเริ่มต้นครั้งใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ เรื่องการงานจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น และทำให้คุณนะคะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าอัศวินดาบมาเป็นเรื่องของความไม่รอบคอบความใจร้อนระมัดระวังนิดนึงค่ะเรื่องของอารมณ์นะอารมณ์อย่างเดียวนะคะแต่เป็นจังหวะที่ดีนะคะที่คุณกำลังเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างให้พบความสำเร็จแต่ในเรื่องของการเงินค่ะรายรับของคุณรอนิดนึงนะคะใจเย็นๆค่ะชาวราศีเมษไพ่แฮงแมนขึ้นในตำแหน่งของรายรับรายได้นะคะเพราะฉะนั้นรอจังหวะนิดนึงรายรับหรือรายได้กำลังเกิดขึ้นกำลังเข้ามาแต่ยังไม่ทันทีทันใดนะคะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้การลงทุนของคุณ บางคนนะคะจะมองว่าช่วงนี้ลงทุนเยอะใช้เงินเยอะแบบการลงทุนระมัดระวังเรื่องการลงทุนหน่อยละกันค่ะว่าดูในสิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่าทุ่มสุดตัวทุ่มเต็มกำลังลงทุนในสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพราะไม่เช่นนั้นค่ะปัญหาต่างๆเรื่องของการเงินที่คุณนำไปลงทุนจะทำให้คุณนะคะเกิดพัวพันกลายเป็นปัญหาที่มันต่อเนื่องไม่หยุดนะคะนี่แหละค่ะคือเรื่องราวของการเงินแต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณจะพบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำค่ะได้พบคนช่วยเหลือนะดูดีๆนะถึงแม้จะมีอุปสรรคตอนต้นแต่ปลายเดือนค่ะชาวราศีเมษเตรียมรับทรัพย์นะรับทรัพย์โกยเงินเป็นกอบเป็นกำเพราะงานคุณเข้าที่และงานคุณเข้าที่และคุณผ่านพ้นช่วงเวลาของที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคและการเงินเริ่มเปิดและเพียงแต่ต้นเดือนรอนิดนึงค่ะปัญหาต่างๆกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะโดยเฉพาะหากคุณอยู่ในช่วงของการครุ่นคิดเพราะฉะนั้นความการครุ่นคิดของคุณนะระมัดระวังความคิดนิดนึงค่ะคิดเยอะกังวลเยอะนะโอเคต่อไปค่ะเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะคุณได้ไพ่สามเหรียญนั่นหมายถึงว่า คุณอยู่ในช่วงการวางแผนเตรียมการกับคนรักเพื่อหาความสำเร็จในชีวิตครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงในครอบครัวก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงด้านการเงินก็ได้เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งต่างๆในตอนนี้จะมีความสำเร็จเป็นทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักในครอบครัวของคุณนะคะชาวราศีเมษ แต่ถ้าเป็นคนโสดค่ะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อยู่คนเดียวก่อนนะคะอย่าเพิ่งหาปัญหาใส่ตัวอยู่คนเดียวทำในสิ่งที่ควรทำก่อนเรื่องของการงานหากมีใครเข้ามาในเวลานี้ก็ไตร่ตรองดีๆค่ะหากเป็นไปได้ให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องของความรักดีกว่านะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของอุปสรรคต่างๆหรือว่าสุขภาพร่างกายค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคปวดหัวโรคเวียนหัวหรือว่าโรคเครียดโรคต่างๆนะคะบางทีคุณคิดมากคุณกังวลนะคะทำให้คุณแบบไม่ได้พักผ่อนนอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะหรือคิดมากเกินไปความคิดมากนะคะอาจทำให้คุณ กลายเป็นคนวิตกกังวลเกิดขึ้นได้ ก็ปล่อยวางหรือว่าเข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ้างจะทำให้คุณนะคะ รู้วิธีการจัดการเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่โดยรวมค่ะ คุณจะพบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะ การงานได้พบพันธมิตรที่ดี หรือพบหุ้นส่วนคู่ธุรกิจที่ดี จะนำพาให้คุณมีความสำเร็จเรื่องของการงาน การเงินก็จะปีทิศทางเรื่องการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ และนี่คือดวงชะตาของชาวราศีเมษที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ท้ายนี้ค่ะอาจารย์ก็ขอฝากในส่วนของการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ และฝากค่ะท่านใดที่ต้องการเรียนรู้ในเรื่องของการทำนายดวงชะตาตอนนี้อาจารย์เปิดหลักสูตรแล้วนะคะ ไพ่ออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ work from home ค่ะ คุณสามารถทำเป็นประกอบเรียนเพื่อเป็นประกอบอาชีพของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเรียนเพื่อ ดวงชะตาดูดวงให้ตนเองก็ได้ ประดับเป็นความรู้ทำให้คุณเข้าใจทิศทางเป็นมีกุญแจติดตัวไขสู่ความสำเร็จของตนเองและคนรอบข้างช่วยเหลือก็ได้ค่ะ นี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีเมษนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของอาจารย์ด้วยนะคะ และพบกันได้ใหม่ค่ะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ